สวัสดีค่ะ พี่ใบเตยค่ะ <laughs> วันนี้มาซื้อเมนูเช้านะคะ คือไข่นะคะ เราดูกันเลย
ไข่อะไรคะ
เอาไข่ต้ม เอาไปไว้ไหมเปล่าๆเลย
อืม
เนี่ยไม่รู้
เอาแล้วซื้อน้ำอะไรคะ
น้ำ
พี่ใบเตยกินเปล่าๆเหรอคะ
ค่ะ
กินกับข้าวไหม
นี่ค่ะชอบกินกับข้าวเหนียวค่ะแต่เซเว่นไม่มีข้าวเหนียว เลย เช้าเย็นนี่ค่ะ ตอนนี้เราไม่พูดผิดแล้วนะคะ
ร้อน
พูด
มัวแต่พูด อืมตาเย็นตาเตย
ไม่ใช่ตัง
เย่
ได้แล้วไป จะกินไหมจะกินเลยไหม
กินที่ไหน
กินตรงนี้ กินรสดีกว่า นี่ค่ะ ไข่ต้มของเรานะคะ นี่ค่ะมีซอส ชีมา กินเลย หิวละ
หิวเหรอคะ
ค่ะ ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว
อืม
เสียดายมากเลยไข่ขาว นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยสงสาร
เขาเรียกแกะไม่มีศิลปะเลย
แกะแบบ
แกะด้วยความหิวไงใช่
ความหิว
เนี่ยมีศิลปะด้วยตรงนี้เป็นดอกไม้นี่เห็นไหม
ศิลปะใช่ไหม
ใช่อุ้ยในรถด้วย
การนำเสนอกินเมนูไข่นี่คือ การกินไข่นี่คือยังไงช่วยทำให้อะไรบำรุงสมองใช่ไหม
เก็บไม่ได้ค่ะ หัวรถเปื้อนด้วย
แล้วพี่ใบเตยชอบกินไข่อะไรคะ
ไข่ต้มเอ้ยไข่ยางมะตูมค่ะ
ไข่ยางมะตูม
ไข่พะโล้ยางมะตูม
แล้วก็ไม่หมายถึงว่าไข่เนี่ยชอบกินไข่ขาวหรือไข่แดงคะ
ไข่ขาวค่ะ
อืม
อืม
เราจะมีซิกแพค
เอ้ยไม่ใช่ไข่แดง
เออชอบกินไข่แดง
อ้าว แต่จริงๆไข่คือมีประโยชน์อยู่แล้ว
ไม่ออก
น้องๆล่ะคะชอบกินไข่อะไรกันคอมเมนต์ใต้ล่างมาด้วยนะ
ไม่ออก กินไข่ต้มเนี้ยค่ะมันจะชอบติดคอและติดฟัน เราจะต้องแปรงฟัน โอ้ย
เป็นไงบ้างคะพี่เตย
ไม่เป็นไรค่ะ อร่อยมาก
วันนี้เป็นเมนูไข่ต้มใครชอบกินไข่ต้มคอมเมนต์มาด้วยนะ อยากเห็นสาวกไข่ต้มจังเลย
สามไข่ต้ม
สาวก ทีมไข่ต้มค่ะ
นี่ค่ะ
ทีมไข่ต้มนะคะคอมเมนต์มานะคะ วันนี้เป็นไข่ต้ม
งั้นเดี๋ยวพี่เตยขอไปกินก่อนนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ